สวัสดีครับคลิปนี้กับผมอีกเช่นเคยนะฮะแก๊ปจากช่อง HopesGaming วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Wukong กันบ้างดีกว่านะครับเนาะ ตอนนี้ผม อยากเล่นอะไม่มีอะไรหรอก <laughs> อยากเล่นเราบอกเราชนกับเซเน็ต มันหายตัวใส่เราปะเนี่ย มันแน่ ตัวเขามี skill ที่ตีไกลกว่าเราเนาะ ทุกคนไม่ติดคีหนึ่งที <laughs> ติดคีหนึ่งทีออกเลย ผมเอา rune Rampage มาเหมือนเดิมนะเพื่อนเล่นผมเล่น rune Rampage อยู่แล้วอีด ผมเล่น rune Rampage อยู่แล้วนะเพื่อน ต้นเกมเราอย่าเพิ่งไปห้าวเยอะ จะบอก ว่าเกมนี้แม่งตีกันตั้งแต่หน้าดามแล้ว <laughs> เหมือนเฮเลนกับเมกเขาแยกตำแหน่งกันมั้ง ตี ตีหนี มันมาแล้วตัวมันเห็นเลือด เราอย่างไรก็อย่าเสียคีนะเพื่อนๆ เอาเลยกลับไปเร็ว เดี๋ยวเขาจะเต็มหลอดอยู่แล้ว <laughs> มีคนหิวมีคนหิว จุ๊บจุ๊บ กลับเลยดีกว่า <laughs> ฮ่าแน่ วัดไหมอ้าวออกผิด โอ้โห ไม่เป็นไร ต้นเกม กูให้ไปก่อนเพื่อน <laughs> มันก็ไม่ได้เล่นลิง ลวนกันบ้างเป็นเรื่องปกติ เอ้ยแต่ผมโดนสองตัวข้างบนนะเว้ยเอามา ไม่มีใครมาช่วยกูเลย <laughs> เดี๋ยวลิงผมขอมีถุงมือสักชิ้นกัน แล้วก็จะออกไอ้นี่นะเพื่อนๆผมจะออกไอ้เจ้า เรียบร้อย ลาตึงๆ ขี้ยังไม่ค่อยติดเลยเพื่อนดูดิ ตัวนี้ด้วยไอตัวนี้ด้วย ว่ามันเคลียร์คลิปเราไปดีกว่าผมตีนี่ก่อน ปล่อยให้หมาม่วงมันเคลียร์คลิปได้เรียนไปเนาะ ฝั่งเขาจะได้เสียครีบเสียครีบ ออกมาพี่เดียว อุ้ยกุ้มกับตัวเอง ดูดิ คลิป3ตัว ทำมาได้แค่นั้น คลิป3ตัว อันแน่ เอ็งแค้นเหรอเพื่อน ไอตัวนี้อยู่กลาง บัฟแดงกับบัฟฟ้าอยู่ข้างล่างแล้วมันจะไปไหนต่อวะ <laughs> มันน่าจะลงไปข้างล่างแหละมั้ง ไม่แหล่แล้วเพื่อน ต่อไปก่อน ขี่กูหน่อยขี่กูหน่อยโอ้โหเอ้ย วู้ ไม่ขี่กูเลย ทำไมมันเบาสักขนาดนี้ ยังมีใครมารับบนกูไหมเนาะ เพื่อน เอ็งรวยยังวะมึงเวล8แล้วเนี่ย <laughs> ไปข้างบนนิดหน่อย เอาให้ตายมันอติไปแล้วอ่ะ โอ้ย ไปเอากลางดีกว่า กลางสำคัญกลางสำคัญ นะบนก็แตกแล้ว เอากลางก่อนบนอ่ะคีมันกลับไปทันอยู่แล้วเจ้ากู เอากลางก่อนเอากลางก่อนเจ้ากู ถอยถอยถอยเพื่อนถอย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  แล้วเราก็ขึ้นไปทำบนต่อ ไป let's go มานะมานะโยกมาแล้วนะหัวมานะติน ไปเลยไปเลย มาสองแล้วก็ไป ต้นเกมอย่าเพิ่งไปบูเยอะ ชุดเดียววีล่าตายป่าวะเดี๋ยวผมออกเป็นเซตขี้ร้อยเหมือนเดิมนะเพื่อนๆ เอ้ย ไม่ช่วยเด้อ ไม่ช่วยเด้อ กูดูแมปอยู่ว่ากูต้องมาเคลียร์บนอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย เชลยิงไปลูก เอาไปตัดไปตัดไปตัดไปเลยตัดไปเลย อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อืม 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 มาเพื่อนเอาไหม ผมไปซ้อนคิวเลนดีกว่า อืม กลางก่อนกลางก่อนเพื่อนกลางก่อน กลางก่อนเพื่อน เออดันกลางไว้ อืมตีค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 ีตีหน่อยตีหน่อยโอ้ย อืม เนี่ยผมถึงชอบเล่นลิงเจ็ตคีร้อยเพราะอะไรเพื่อนๆ <laughs> อย่างน้อยมันก็คีร้อยแล้วอะ เมื่อกี้ได้ใครไปตัวเดียววะเล่นเซเน็ตเนาะ ผมว่าเซต คีร้อยเนี่ย ผมว่ามันสำคัญนะ ไม่รู้ว่าส่วนตัวผมนะผมว่าไอ้เซตคีร้อยเราผมแม่งสำคัญสำหรับผมนะ เดี๋ยวออกเซซิงขึ้นมาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมออกกรงเล็บ แล้วก็ อาจจะขึ้น มูราแล้วก็เป็น ถ้าไม่ขึ้นมูราผมจะเป็นโบเคนเว้ย เอาตานี้ผมดูจากเกาะฝั่งตรงข้ามแล้ว ไม่ได้สูง ผมต้องไปเคลียร์ล่างวะ เติมก่อนก็ได้วะ อ่ะน้อย อืม อืมอืมอืม อืมอืม โอ้ยมันไม่มีตัวขัดบ้างเลยหรือไงวะ อืม อืม ไอตัว โอ้ยกู เอ้ยเมื่อกี้ผมเก็บได้หลายตัวอยู่นะเว้ยเออ เอาเลย <laughs> เอาเลย อ่า ฟังเลยนะเพื่อนๆสไตล์แล้วนะก่อนจะโทษตัวเองเราต้องโทษคนอื่นก่อน <laughs> ก่อนจะโทษตัวเองเราต้องโทษคนอื่นก่อนนะเพื่อนๆ อันนี้เป็น คติประจำช่องเรา <laughs> ก่อนจะโทษตัวเองให้โทษคนอื่นก่อน มีใครไปช่วยเฮเลนเคลียร์ป่าวะนะ อืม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 ใส่ครับคิวเลน อืมอืมอืม อืออือ ตามสูตรกูอยากได้ใครกูก็ตามสูตร สวยครับ โอ้ยโอ้โหโดนอะไรกัดโอ้ย อืม อืม ต้องแกะเคสโทรศัพท์มาล้างบ้างแล้วมั้งเนี่ยกินน้ำมันเต็มเลย <laughs> ก่อนมานั่งทำคลิปวันนี้วันเสาร์วันหยุดก่อนนั่งทำคลิปวันนี้คุณครูประจำชั้นมา เยี่ยมบ้านลูกศิษย์นะมาเยี่ยมบ้านนักเรียนเนาะ ผมก็นั่งทำรถอยู่หน้าบ้านหรือล้างนู่นล้างนี่ทำนู่นทำนี่โอ้โหกินน้ำมันเต็มมือแล้วคุณครูมาถึงแบบ แล้วก็ได้ลูกค้าด้วย <laughs> อาจารย์ ผู้ชายเขาเอ็มสแลกแกเสียนะแกบอกแกเวลาบิดกุญแจ แล้วผมเลยถามแกว่าเนี่ยเวลาบิดกุญแจเสียงปั๊มติ๊กมันดังไหมแบบนี้มีเสียงแบบนี้ไหมเขาบอกไม่มีเลยพี่ก็เลยน่าจะเป็นที่ตัวมอเตอร์ปั๊มติ๊กเนาะ ก็เดี๋ยวเขาจะเอารถมาทิ้งให้ผมไปซ่อมกันเนี่ยนะอยู่ดีก็ได้ลูกค้าเฉยเลยเนาะ <laughs> ปกติผมไม่ใช่ร้านซ่อมรถนะ ผมนั่งทำรถเล่นรถไล่รถตีขำๆเฉยๆนะเพื่อนๆไม่ใช่ร้านซ่อม dark ล่างอ่ะผมต้องไปเคลียร์ dark ก่อน แล้วแกบอกแกเปลี่ยนแบตว้าว โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ตีไม่เข้าโอ้ยทำไมเซฟิตเขาแรงจังวะ โอ้เซฟิตเขาแรงมากเลยนะ แต่ตัวเรามัน burst เซฟิตไม่ตายอยู่แล้วเนาะเพื่อนใช่ไหม ถ้าเราไม่ออกมูลาเนาะ โอ้ก่อเซฟิต590เนี่ยแต่ทำไมเราไปตายดันตรงกลางกันวะแล้วใครตายวะน่ะเทลเหรอ เพื่อนช่วยเฮเลนหน่อย โอ้ยเฮเลนเกคีป โอ้โหเซเลนแม่งมายิงทีเดียวก็แตกก็ อุ้ย กำลังไป ถอยเลยถอยเลยเพื่อนถอยเลยเข้าไม่ถึงไม่มี flicker นี่ถ้ามี flicker ผมไปแล้ว โอ้โห damage เทียวยิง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 เทียวยิงยิงยิง เอ้ย ตัว damage ไม่พออ่ะ เสียดายว่ะ นิดเดียวเองอเลเตอร์เขาโดนแก๊กดึงก่อนเนาะ เราก็หวังดี เกาตูดมัน เกาตูดมันอติเกาตูดต่อ โอ้ไม่ทันแล้ว อย่างวะ ไปเดี๋ยวกดอีกสักเกมแล้วกัน <laughs> เกมนี้มันก็จะหลุดๆหน่อยแล้วเพื่อน <laughs> มันก็จะโฟกัสเกมแล้ววะมันจะนั่งเหลาอะไรก็ไม่รู้ เอาละครับเป็นไงว่าเพื่อนสับLeague of Legends นะเกมนี้มันอาจจะ แปลกๆไปหน่อยนะเกมนี้ผมเล่นแปลกจริงตัวผมยังรู้เลยว่าผมเล่นแปลกเกมนี้เราฝอยเยอะไปหน่อย ไม่ได้โฟกัสเกมเลยเอาละครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ส่งกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะฮะและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมที่ต่อไปด้วยนะทุกการกดไลค์ของเพื่อนนะช่องเราการมองเห็นได้มากขึ้นนะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้ว see you เดี๋ยวเอาเดี๋ยวตอนตัดคลิปเดี๋ยวเอาหน้าดาบขึ้นให้ดู <laughs> ว่าเขาตีอะไรกัน